เนาะ
บ้าน
เล่นนี่ยังก็อู้ยตีหัวหาในก้อยอ่ะ
น้องจูทำอะไรลูก
โอ้
สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องจูเนียร์ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้มาอัปเดตฝีข้างแก้มด้านขวาอีกทีค่ะ ดู ดู หายแล้วมั้งนี่หายแล้วมั้ง ดูค่ะ
มานี่เร็วมานี่เร็ว
หรือหาอะไรอะ มุดออกมาได้ดูค่ะแม่แม่ อะ
เร็วไป
หรือ จะช่วยเก็บของอะ ดูค่ะ
กินไม่ได้ก็กินไม่ได้
หนูจะช่วยเก็บของพ่อจ๋า
กินไม่ได้ก็
อะ เทอาหารน้องหมาดูแม่แม่ โอ้ย
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
อาหารน้องหมาหกหมดเลยดูค่ะ ดู
โอ้
ดื้อแบบนี้หายแล้วยังนี่ฮะ
หายแล้วนี่ หายแล้วบ่
ออกมาเห็นอย่าง ฮะ
ยังยัง
ดูค่ะแม่แม่ดู ตาเหลือกซ้ายเหลือกขวา จะหาอะไรเล่นนี่ฮะ อ่ะ วนมาตรงนี้ สำรวจ นี่ค่ะดู จะซ่อมรถ
พี่อ้วน พี่อ้วนเห็นน้องไหมน้องไปทำอะไรพี่อ้วน
หืม ดูค่ะเอา จะซ่อมรถเหรอ
โอ้ยเลยเฮ้ยเลยเอ้ยเลยเฮ้ยเลยเฮ้
ดูค่ะดู
ยเลยเฮ้ยเลยโอ้ย น้องน้อยน้อยน้องน้อยเด้ออุ้ย
ออกมาได้ยังไงดูค่ะแม่มุดออกมาเลย
โอ้ย ออกไปเลย
ดู
ออกไปเลยดิ
ในฝีข้างแก้มเป็นยังไงเอามาให้แม่แม่ดูซิ
ไหนมาให้พ่อดูเขาเนี่ยมาในจูเนี่ย
ไหนดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็พาไปหา
นี่นะคะ ด้านนี้นะคะแม่คะด้านขวา
หาหาหาล่าง ไหนพ่อดูก่อน
เริ่มยุบบ้างแล้ว
ไอ้ตรงนี้บอกโอ้ยตรงนี้ยุบแล้วหายแล้ว
เริ่มยุบแล้วค่ะ เริ่มซนดูค่ะ
เอาขึ้นมานี่เร็ว มานั่งตรงนี้เร็ว ขึ้นมานั่งตรงนี้เร็วมา มานั่งตรงนี้มา
ดูดู
เอาขึ้นมานี่ นั่งตรงนี้เร็วมา เร็วเร็ว มาจากนั่งตรงนี้
เห็นน้องหมา เห็นน้องหมามาใกล้ค่ะแม่แม่
นั่งตรงนี้เร็ว
นี่ค่ะ เห็นพี่น้อยอยู่ตรงนี้
พี่น้อย
พี่น้อย <laughs> ทางนู้นเขาขู่ไว้เรียบร้อยค่ะดู กลัวน้องหมามาใกล้พ่อ ดูดู โอ้ยโอ
โอ้ยเอาสาด้
จะเอาสัตว์จะเอาสัตว์
โอ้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 ยเลยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยบ่
นู่นค่ะแม่แม่เขาชี้ไปหาเสือ
โอ้เอาเลยเนาะซัน
เสือสาดเขา
ว่าซัน
โอ้ย
เอาเลยว่าซัน
นี่ปุ้ยวางนี่เลย
โอ้ว่านี่
ดูดูค่ะแม่แม่ ชี้เอาเสือตัวเองด้วยนะดู
โอ้สะอาดจังเลย
หูย ดูค่ะดู
เอานอนนี่เร็วมาดูมา
ไหน อ้าว
เอานอนนี่เร็ว
ให้พ่อจ๋านอนข้างล่างหนูจะนอนในแคร่แล้วลูก
เอานอนนี่เร็วนะเร็ว
ดูค่ะ
หนูจะไปอย่างนั้นกันหนูหนูต้องนอน
โอ้ย
นอนเลยค่ะ
เขาชี้เอาเสื่อเขาเมื่อกี
โอ้บ่ได้เรามีเอ้ย
้ พ่อจ๋าไม่รู้เรื่องเลย
เอานอนตรงนี้เลยน้องไง
เนาะหนูออกมาเอาเสื่อเอาหมอนหนูเฉยๆดูค่ะดู
เอามาเถอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อู้บ่ได้เราตอนนี้เรา
ดู มีการแบบชี้เอาเสื่อของตัวเองด้วยนะดูค่ะดู ดูโอ้ยดูดูค่ะดู
เอาไป
โอ้ยอ่ะคลี่ออกอีกคลี่ออกนิดนึง
โอ้ย โอ้ยมีเอ้ย มีเอ้ยมี
ดูค่ะแม่แม่ดู
มีเอ้ยมีเอ้ย มีเอ้ย
ดู
มีเอ้ยมีเอ้ย
เอาเอา
เอา
ยังไง
นอนตรงนี้เลยค่ะ
อย่าบอกหนูจะขึ้นแคร่หนูจะไปนอนในแคร่คนเดียวพ่อจ๋านอนข้างล่างนี่เหรอลูก
บ้า โอ้ย
ฮะ
นอนข้างล่างไม่ได้ค่ะต้องนอนกับหนูเลย อืม
นี
อืม่อืมอืม
แก้มเริ่มยุบแล้วนะคะแม่แม่ค่ะแก้มฝั่งนี้เริ่มยุบแล้ว
อ่านอนลงไป
ใครอนุญาตให้ปีนออกมาจากคอกเนี่ยฮะ
นอนดีๆนอนดี
โอ้ยจะเอาอันนี้อีกอันนึง
โอ้
พอแล้วเอาสีเขียวนั่นน่ะ
ทำไมหลายเรื่องจังเลยคะ
เสือเขาเยอะเหลือเกินเขาจะเอาอีกอันนึง เฮ้ย
เอาตัวนี้บอก
จ๋าไม่รู้เรื่องเลย
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ของเขาหมด อันตรงนี้ของเขาหมดเลย ไม่มีของใครเลยเสือนี่ของหนูคนเดียวหมดเลยนะ
เอา เอาใส่กัด
จะเอาสีนี้
เอานอนลงไป เอา sit down please
สีดาว
ฮัลโหล ฮัลโหล sit down please ฮัลโหล sit down please ไป sit down please อ่านอนลงไปนอนลงไป อ่านอนลงนอนลงก่อนนอนลงก่อนนอนลงก่อน อ่านอนลงก่อนเร็ว วันนี้ ดู มานอนเร็วมานอนเร็ว
ไปรื้อเอาอะไรอีก
โอ้ยท่านไปเลยไม่ให้นอนแล้วเด้อ
ไปรื้อหาอะไรตรงโน้นอีกฮะ
มาดีไหม
ฮะดูค่ะแม่
ดู
เอ๊ะเอ๊ะ
ดูเอ้ย
เอ๊ะ ไปรื้ออะไรนั่นฮะดูดูค่ะ เอ๊ะ โอ้โหยอดกระถิน
โอ้
หนูกินลำไยไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันจะร้อนในอีก
กินข้าวมันคือกินข้าวเนาะ
ไปได้ยอดกระถินมาดูค่ะแม่แม่ จะไปกินลำไยไม่ได้เดี๋ยวร้อนในอีก ห้ามเลย อยากได้รถเหรอ อยากได้ของเล่นพี่บ๊อบ โอ้ยเอาของเล่นมาดูหน่อยพ่อจ๋า โอ้ยอุ้ยอุ้ย ดูค่ะอยากเล่นรถ ไหนให้พ่อจ๋าไป นั่น
ว้า
โอ้ย
นี่แหละนี่นี่นี่เอ็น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 เอา มือมือนี่มือมือนี่
ไม่สนใจ
เขาเลี้ยงสิ
ดูดู
เลี้ยงสิ
ไม่สนใจ ไม่สนใจรถไม่ชอบ
จะสนใจไงเขาเป็นผู้หญิงเขาจะไปเล่นอย่างนั้นได้ไง
โอ้ย
นอนลงไปหลายนอนลงไป
อ่ะนอนล
นอนลงไปก่อน
งนี่
โอ้ยเลยอุ้ยอุ้ย ไม่ได้เออนุ่งเฮ็ดจังสาร
ดูดู
อืออือท่านเดียวนี่เอ้ย
ดูค่ะ
ได้การมารอยนี่ฮึ นี่ละสัน
<laughs> ลุกมาได้เอาเอา เอา ทำไงทีนี้
นอนสละ รับตาสิกอมเอ้ย โอ้ยยังกระทับแต่ผมไม่ตัดผมออกอยู่
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะตัดผมออกอยู่
โอ้ยหนูจะกล่อมพ่อจ๋าเอง
เอากอมกับกอมชัน
หนูจะกล่อมพ่อจ๋าเองพ่อจ๋า
กอมโลดชัน กอมโลด
นอนเฝ้าหนูหลายวันแล้วดูค่ะ โอ้ยพ่อจ๋าของหนู ดูค่ะ
กอมรถชัน หนูกอมรถได้ชันเด้อ
ดูดู
หนูกอมรถชัน หนูกอมรถไม่ได้ว่าหนูดอกหนูกอมรถชัน
ดูค่ะแม่ดู
โอ้ย
โอ้ย
เฮ็ดจังสันบ่ได้ดอกนี้เลย
ไหนว่าจะกล่อมอ่ะกล่อมพ่อจ๋านอนเร็ว
นอนไปนอนไป
พ่อจ๋าไม่ได้นอนหลายวันแล้วนะเนี่ยนอนเฝ้าหนูเนี่ย อ่ะเอเอพ่อจ๋าเร็วเอเอ โอ้ยโอ้ยดู เอายังไงนี่ฮะ ฮะจะเอายังไงนี่ตาแป๋วแป๋วนี่ฮะ ตาแป๋วแป๋วนี่ฮะ ดูค่ะแม่แม่ตาแป๋วเชียว ดู แม่วาอยู่นู่นนะคะแม่แม่นู่น ยืนกินอาหารเสริมอยู่อาหารเม็ดอยู่ ส่วนคนนี้เขาทำอะไร
ได้จังหวะ เขาได้จังหวะกินไง
เขาได้จังหวะอันนี้ได้จังหวะรีบมุดออกมา ดูค่ะ ไหนมุดออกมาตรงไหนเมื่อกี้นี่ฮะ อ่ะแงะ
นั่นนั่นนั่น
ดูเนี่ยแบบนี้แหละเนี่ย
นั่นพอแล้วพอแล้วจะดึงมันจะขาด
งัดแงะอย่างนี้แหละ งัดแงะอย่างนี้แหละดูดู
นี่เนี่ยกูสงสัยเลยแก้มบวมเนี่ย ฮะ
กำลังคันเหงือกค่ะแม่กำลังคันเหงือก
มาทำอย่างที่นี่เลยหนู
เห็นอะไรไม่ได้แทะไปหมด มานอนเร็วพ่อจ๋าขยับมานี่
ไอ้นั่น
มานอนมานอนเร็วลูกมานอนเร็ว
นอนไปเลย นอนไปเอาไปคนเดียวนี่นี่นี่หมอนนี่ นอนไปนี่เอาไปคนเดียวนี่นอนนี่นอนนอนนี่เอาไปคนเดียวนั่นแหละเอาไปให้หนูคนเดียวดิบ่ไปไผเอาไปให้หนูคนเดียวเลย เอาไปให้หนูคนเดียวหนูต้องนอนดิ ต้องนอนวิน ไม่ใช่หนูหนูต้องนอนวินค่ะ หนูต้องนอนวินค่ะอืม ถ้าหนูไม่นอนวินนี้ไม่ได้นะคะ ร่างกายหนูจะหนูยังเด็กอยู่หนูต้องนอนวิน หนูเข้าใจไหมคำว่านอนวิน อืม หรือภาษาไทยภาคกลางเขาเรียกว่า นอนกลางวัน ภาษาอีสานเขาเรียกว่านอนเวนเนาะ เอานอนซะนอนเวน โอ้ เอานอนนอน โอ้ยเนาะ ยังมุ้งยังมุ้งยังนอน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  โอ้ยเออ
<laughs> ดูค่ะดู
โอ้ ดูก่อนนะ ไปเบิ่งก่อนโอ้ น้องจูนี่ อาบน้ำทุกวันไม่มีเหาเลย ไม่ค่อยติดเหากับแม่หรอก
ตาแป๋วขนาดนี้ง่วงอยู่เหรอ
โอ้ยหนูไม่ง่วง
ฮะ
ว่านอนเลยนอนนะ เอานอนคนละครึ่งนอนคนละครึ่งค่ะเอานอนคนละครึ่งนอนคนละครึ่งให้พ่อนอนด้วย เออให้พ่อหมุนหมอนด้วย ถ้าพ่อไม่หมุนหมอนก็เจ็บคอด้วยเนาะเดี๋ยวสักแป๊บนึงจะไปหายาให้หนูแล้วเนี่ย ให้นอนก่อนนาน แล้วหนูจะตกลงหนูจะนอนไหมคะ หนูนอนไหมคะนอนเร็วนอนเร็ว อุ้ยอย่าไปเล่นค่ะน้ำค่ะอันนั้นน้ำค่ะอย่าไปเล่นค่ะ
<laughs>
นอนเร็วนอนนอน
น้ำรั่วลงมาเด้อข้างบนนี่
เอานอน เอานอนตรงนี้แล้วโอ้ย
ฮะ
เขาอยากนอนตรงนี้เขาอยากนอนตรงนี้ให้พ่อเกาให้ ให้พ่อเกาให้
<laughs> ดูค่ะแม่แม่ขี้ดื้อ เกมก็เริ่มหายดีแล้วนะคะเริ่มยุบยุบลงเยอะเลย นี่ค่ะดูหาวนอนแล้ว หาวนอนแล้ว ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย